ให้ตอบแทนด้วยธรรมะสีประการพระองค์บอกว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรแม้บุตรเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ทั้งสองข้างน,นด้วยบาทั้งสองข้างทําการนวดทําการอาบนวดฟันท่านอย่างดีแล้วท่านอุจละปัสวะลดเราบนบาทั้งสองข้างตลอดร้อยปีก็ยังไม่ใช่ว่าตอบแทนบุญคุณ บุตรคนใดเนี่ยยกราชะสมบัติทั้งแผ่นดินเนี่ยให้มารดาบิดาก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณแต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสมปทายังมารดาผู้มีความตรณีให้มีจาระสัมปทายังมารดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสมปทาทําเพียงเท่านี้ชื่อว่าอันบุตรนั้นทําแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นี่เป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดโยมทําให้แม่พ่อของโยมเนี่ยมีคุณธรรมสี่ประการเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้าให้มีศีลห้าให้รักความจรนมีมีจาคะะให้มีปัญญาเห็นอริสัต์นะเห็นการเกิดดับนี่คือสุดยอดละในการตอบแทนบุญคุณนะและเป็นการตอบ